เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันในเกม GTAV Online นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า มีโอกาสจะเจอแจ็คพอตในการทำ Heist The Diamond Casino นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบบพวกเพชรหรือแบบพวก diamond พวกอัญมณีอะไรเงี้ยแหละมั้งครับที่มันปล้นแล้วได้แบบได้เงินเยอะๆนะครับ แล้วก็ได้เงินกับ RP เพิ่มขึ้นประมาณ 50%นะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการ set up ลงนะครับ ก็น่าจะคูณแบบ 1.5 แหละมั้งนะครับ ที่ถ้าแบบเพิ่มมา 50%อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่ามันคูณ 2 เงินกับ RP ให้กับ The Human Lab นะครับ น่าจะเป็นไฮที่ 3 ในอพาร์ตเมนต์นะครับของ Lester นะครับ อันแรก ๆ เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นใน PlayStation นะครับ หรือแบบพวกคอนโซลอะไรเงี้ยนะครับ GTA Plus Member เนี่ยจะได้เป็นคูณ 3 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับ เขาบอกว่า คูณ 1.5 นะครับ ให้กับ The Doomsday Heist นะครับ แล้วก็ใครที่เล่น All Heist ครบแล้วเนี่ยก็จะได้ 2 ล้านนะครับ เป็นโบนัสไปนะครับมาดูที่อย่างต่อไปนะครับ ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันสวยดีนะครับ คือใครที่มีรถobey 10f นะครับ สามารถเอาไปอัปเกรดที่เบนนี่ให้เป็นชุดแต่งแบบอารมณ์แบบ widebody ได้นะครับ อันนี้สวยมากน่าซื้อเลย แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ซื้อรถเหมือนกันนะ เดี๋ยวหาตังค์ไปซื้อก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับสำหรับใครที่เล่น The Diamond Casino Heist จบแล้วเนี่ยจะได้ชุดเกราะอันนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อแจกฟรีนะครับในสัปดาห์นี้เนาะก็จะเป็นฉลองครบรอบ 25 ปีด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูพวก job คูณ 2 กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีแบบพวกโหมดอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆเลยก็คือจะมีโหมด Race นะครับ แล้วก็โหมด Mission แล้วก็เป็น Adversary Mode นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆดูในคลิปไม่ทันเนี่ยจะลองไปเลื่อนๆหากันเองก็ได้นะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบพวกรถที่มันลดราคาแล้วกันนะครับผม แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับผมธุรกิจ Arcade นะครับก็กำลังลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ทั้งตัวธุรกิจเองแล้วก็ ตัวของแต่งด้วยนะครับ ก็ลดราคาหมดเลย ธุรกิจนี้เนี่ยผมว่าจริงๆ ถ้าแบบเป็นคนที่ทำธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจในเกมนี้นะครับ แนะนำให้มีอันนี้ไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องกระจายไปแต่ละธุรกิจธุรกิจอะไรเงี้ยครับ เรามาที่เดียวก็จบเลยนะครับ สามารถแบบ control ได้หมดเลยนะครับ ทุกธุรกิจเลยนะครับ Penthouse นะครับลด 30%นะครับ แล้วก็ Scope Night Vision ลด 30%นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยคงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์แก้ไขไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย see you.